สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามบ่ายนะคะ บ่ายนี้มีสิ่งดีๆมาแนะนำกันนะคะ นั่นก็คือครีมนวด ดร.ออยนะคะ ครีมนวดตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรไทยที่ใช้นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีนะคะ และได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลกนะคะ เหมาะสำหรับใครบ้างคะที่จะใช้ครีมนวดตัวนี้ นั่นก็คือผู้สูงวัย ผู้ที่ออกกำลังกายนะคะ ผู้ที่ทำงานออฟฟิศ ก็คือพนักงานออฟฟิศนะคะ แล้วก็เกษตรกรหรือคนที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ข้อเข่ากล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆนะคะ สามารถใช้ครีมนวด ดร.ออยได้เลยนะคะ เนื้อครีมนะคะก็จะเป็นสีขาว ทาไปที่บริเวณที่ปวดนะคะ ก็จะซึมไวมาก แล้วก็ออกฤทธิ์นาน จะเย็นก่อนนะคะ มีอาการเย็นก่อน ร้อนนาน ออกฤทธิ์ได้ยาวนานมากๆนะคะ แล้วก็ทาไปแล้วก็จะรู้สึกผ่อนคลายประทับใจในกลิ่นหอมนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจอยากทดลองใช้นะคะ อย่าลืมสอบถามแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ อยากให้ทดลองทุกคนค่ะ ครีมนวด ดร.ออย มีติดบ้านไว้อุ่นใจนะคะ หยิบใช้ได้ทุกเวลาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ